เมื่อ FC อยากเห็นจุ๊บแจงช่วยควาญแจ็คนะคะทุกคน เมื่อ FC อยากเห็นจุ๊บแจงช่วยควาญแจ็คนะคะ โอ้ สุดยอด FC ได้เห็นกับตาตัวเองแล้วนะคะ หลังจากที่ดูแค่ในไลฟ์วันนี้
เดี๋ยวจะห้ามขึ้นต้นไม้พอครับห้ามขึ้นต้นไม้ไม่ได้นะต้นไม้ไม่เอานะไม่เอา
<laughs> โอ้ยดูงวงขาวเลย <laughs> อะกอดหน่อยกอดหน่อยค่ะ อะกอดหน่อยค่ะโอ้
นี่คือไฮไลท์ของเรา
ตกไว้เลย